ค่ะ
มีหน้า
อ่า
อีลอน มัสก์ ถึงเปลี่ยนชื่อทวิตเตอร์เป็น X มิน่า อีลอน เขาเปลี่ยนชื่อเดิมคืออะไร
Twitter
เป็นรูปนกสีฟ้า
ค่ะ
เปลี่ยนเป็น X
X X
ล่าสุด มีการปรับกฎและข้อบังคับในการใช้งานใหม่ อนุญาตให้ผู้ใช้งานสามารถโพสต์เนื้อหาที่มีความล่อแหลมทางเพศรูปโป๊นั่นเอง
บนแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เดิมได้ค่ะ ตราบใดที่เจ้าของเนื้อหายินยอม
โดย
คอนเทนต์ที่ลงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยจะต้องมีการระบุประเภทอย่างชัดเจน แล้วก็จะต้องไม่อยู่ในสถานที่สำคัญสำคัญ
โดย บัญชี ทาง X ได้ประกาศจะเป็นทางการผ่าน Account Safety ว่าตอนนี้
แพลตฟอร์มได้มีการจัดทำกฎและข้อบังคับการใช้งานใหม่เกี่ยวกับเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่และเนื้อหาที่มีความรุนแรง ซึ่งภายในกฎข้อบังคับใหม่อะค่ะระบุว่าแพลตฟอร์มนี้สามารถคืออนุญาตให้โพสต์เนื้อหาเกี่ยวกับทางเพศได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีอะไรบ้าง
มีเงื่อนไขนะคะ คือโพสต์ได้ก็จริง
คืออันนี้คือประกาศอย่างเป็นทางการ
ใช่ประกาศอย่างเป็นทางการผ่าน
ก่อนหน้านี้ที่ท่านผู้ชมบอกมันมีอยู่แล้วอาจจะเล็ดลอด
อ่ะ
หรือไม่เป็นทางการเข้าใจตรงกันไหม
อันนี้คือเขาประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าอนุญาตให้โพสต์เนื้อหาทางเพศได้ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขที่จะต้องปฏิบัติตามนะคะ อย่างเช่น
อืม
ห้ามตั้งรูปล่อแหลมเป็นภาพโปรไฟล์
หรือ
หรือเอามาเป็นภาพแบนเนอร์
รวมถึง
ต้องมีการติดป้ายกำกับบังเอาไว้ก่อนให้คนเข้าไปถึงเนื้อหา
และ
เนื้อหาที่จะลงบนแพลตฟอร์มเนี่ยต้องได้รับการตกลงและยินยอมจากบุคคลนั้นๆก่อนที่จะโพสต์
เอ่อ ท่านผู้ชม
ค่ะ
คือเป็นตัวถ้ามีรูปภาพผมเปลือย ต้องให้ผมยินยอมใช่ไหม
พยุต้องตกลงยินยอมก่อน
เออซึ่งมันจะไม่มีทางมีหรอก ไม่แน่นะ เกิดวันไหนแก่ตัวไปพลาด อ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเป็นยังไง
แม้ว่าแพลตฟอร์ม X เนี่ยจะไม่เคยมีกฎที่ชัดเจนว่าอนุญาตให้ผู้ใช้งานสามารถโพสต์คอนเทนต์วาบหวิวได้ แต่ก็ไม่เคยมีข้อห้ามแบบชัดๆนะคะ
ใช
จนกระทั่งล่าสุดนี่แหละที่ประกาศเลยว่าอนุญาตอย่างเป็นทางการ
่
ให้ผู้ใช้งานเผยแพร่เนื้อหาที่ว่านี้ก็คือเนื้อหาทางเพศ
ได้ตามที่ต้องการภายใต้เงื่อนไขเอ็กซ์เขาระบุว่ายังไง
ได้ตามต้องการเลย ค่ะ บอกเราเชื่อว่าผู้ใช้งานควรจะมีสิทธิ์ในการที่จะสร้างเผยแพร่หรือเสพเนื้อหาวาบหวิวได้ตราบใดที่เจ้าของผลงานมีความสมัครใจ
อืม อืม
โดยการแสดงออกเรื่องเพศทั้งในรูปแบบของภาพหรือข้อความสามารถจะถูกมองเป็นการแสดงออกเชิงศิลปะได้
อย่างไรก็ตาม X เขาชี้แจงเพิ่มเติมว่าผู้ใช้งานที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหรือคนที่ไม่ยอมระบุวันเกิดในโปรไฟล์ตัวเอง
กลุ่มนี้จะไม่สามารถเข้าถึงคอนเทนต์วาบหวิวได้นะคะ
และสำหรับผู้ไม่ต้องการเห็นเนื้อหาประเภทนี้
ก็สามารถเลือกไม่ให้มีการแสดงบนฟีดได้เช่นเดียวกัน
คงจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เลือกบอกไม่ฉันไม่ต้องการเห็นอย่าขึ้นมาให้ดูแต่อาจจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ ความเคลื่อนไหวของ X ในครั้งนี้
อาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้แพลตฟอร์มสร้างบริการใหม่ๆที่มีเนื้อหาผู้ใหญ่ได้ แล้วก็จะนำมาสู่รายได้ที่เกิดที่เพิ่มขึ้น แล้วก็จะกลายไปเป็นคู่แข่งของ OnlyFans นะคะ
ฮะ เอ่อ คือไอ้ที่พูดไปตอนแรกอะพูดเล่น มีหน้าถึงเปลี่ยนชื่อ
เป็น X
เออแต่นี่มีคนวิเคราะห์ไปถึงขนาดจะกลายเป็นคู่แข่ง OnlyFans เหรอ
อืม ใช่ค่ะวิเคราะห์
จริงๆ Twitter ปัจจุบันหรือ X เนี่ยมีความเข้มข้นของเนื้อหามากนะ
ค่ะ
แต่นี่เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเนี่ยในรายการเรื่องเล่าไม่ได้นำเสนอเสียดายไหมข่าวมันเยอะ